สิบสอง Naksat นะคะเป็นตัวแทนของดาวดวงหนึ่งนะคะที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะคะหรือระบบสุริยะจักรวาลที่โลกเราอยู่นั่นเอง สิบสอง Naksat คือการเคลื่อนที่ของดาวพฤหัสนะคะรอบดวงอาทิตย์ นะคะใช้เวลา สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ปี และตำแหน่งของดาวพฤหัสที่เคลื่อนที่ตรงนี้นะคะยังเคลื่อนที่รอบโลกอีกด้วยนะคะการเดินทางของดาวพฤหัสเนี่ยรวมทั้งหมด สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ปีเป็น สิบสอง ปี จึงเป็นตัวแทนของ สิบสอง Naksat ดังนั้น สิบสอง Naksat นะคะเคลื่อนที่รอบดวงดาวทั้งห้ารวมถึงดวงอาทิตย์เนี่ยจึงเป็นตัวบ่งบอกฤดูกาลนะคะอย่างที่เราพูดไปแล้วนะคะในคลิปที่ผ่านมาว่า หนึ่ง โหราศาสตร์จีนเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับ ห้า ธาตุด้วยนะคะและก็ระบบของ สิบสอง Naksat ดังนั้น สิบสอง Naksat จะมีความสำคัญในการอ่านพลังงานของโลกนะคะก็คือเรื่องของฤดูกาลนะคะฤดูกาลของจีนหรือฤดูกาลที่เราใช้ในการประเมินดวงชะตาเนี่ยก็จะมีสี่ฤดูกาลด้วยกันนะคะจะมีฤดูกาลธาตุน้ำนะคะฤดูกาลธาตุไม้และฤดูกาลธาตุไฟและก็ฤดูกาลธาตุทองวนกลับมาเป็นแบบนี้นะคะอย่างเช่นถ้าคุณนะคะเป็นคนธาตุทองนะคะไม่ว่าจะเป็นทองเกิงนะคะก็คือทองพลังหยางหรือทองซินนะคะเป็นทองพลังหยินนะคะคุณเกิดในเดือนสิงหากันยาตุลาเป็นเดือนที่ธาตุทองมีกำลังดวงคุณก็จะมีกำลังและมีรากนั่นเองดังนั้นดวงที่มีกำลังและมีรากจึงเป็นดวงที่แข็งแรงในแง่มุมของ สิบสอง Naksat ทำไมถึงมีความสำคัญกับดวงชะตาก็เพราะว่า สิบสอง Naksat เป็นตัวแทนของพลังงานพลังเดือนพลังปีพลังวันและพลังเวลาที่สถิตอยู่ในห้วงเวลาต่างๆของโลกนะคะจึงใช้ตัวแทนของ สิบสอง Naksat เนี่ยในการกำหนด สิบสอง Naksat จึงมีความสำคัญหนึ่งในการบอกฤดูกาลของโลกใบนี้และใช้ในการประเมินพลังงานของห้าธาตุที่คนคนนั้นเกิดด้วย